สวัสดีครับขณะนี้ก็อยู่ที่ ถนนกำแพงเพชร6นะครับ นั่นก็คือทางรถไฟนะครับ เขาเรียกว่ารถไฟดีเซลรางพี่น้อง นะ รถไฟดีเซลรางก็แถวนี้ ก็เอาไว้ขนน้ำมันนะครับ วัตถุไวไฟพี่น้อง เห็นไหมครับมืดๆนะครับ ก็จะไปรับ น้ำมันอยู่แถวคลองเตยนะครับ ก็ จะเป็นรถน้ำมันที่วิ่งของหนักนะครับ วิ่งของหนักก็จะวิ่งอยู่ข้างล่างพี่น้อง ไม่สามารถที่จะยกระดับขึ้นไป วิ่งข้างบนได้นะครับ ส่วนสำหรับผู้โดยสารนะครับ สำหรับผู้โดยสารนั้นยกระดับขึ้นไปวิ่งข้างบนนะครับนี่ครับ เวลาผ่านเข้าดอนเมืองหลักสี่พี่น้อง ผ่านเข้าดอนเมืองหลักสี่ก็จะ วิ่งยกระดับข้างบนนะครับ สำหรับขนส่งผู้โดยสารนะครับ เวลาของเดี๋ยวนี้ของมาส่งนะครับ เวลามีของมาส่งเขาขึ้นรถไฟมา เดี๋ยวนี้ลงตามสถานี หลักสี่ดอนเมืองไม่ได้พี่น้อง ก็จะมีอีกสถานีนะครับที่สามารถลงได้ สินค้าเข้าส่งข้าวสาร ของหนักๆที่ส่งมาจากต่างจังหวัดนะครับ ก็จะไปลงที่ รังสิตนะครับสถานีรังสิตพี่น้อง ข้าวสารบ้างบางครั้งฝากมากับรถไฟนะครับ ข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็พวก หน่อไม้ฝากมาเป็นกล่องใส่กระสอบมาบ้างนะครับก็มาลงที่รังสิตนะครับ ไม่สามารถที่จะลงที่สถานีดอนเมืองได้นะครับ แล้วก็สถานีหลักสี่ไม่สามารถที่จะลงได้นะครับ ฉะนั้นเขาเลยให้ไปลงที่ สถานีหลักรังสิตนะครับ ที่สามารถลงของได้นะครับ ก็ไปลงที่สถานีรังสิต สถานีดอนเมืองและหลักสี่ไม่สามารถที่จะลงได้ เพราะว่ารถไฟนั้นยกระดับขึ้นไปอยู่ข้างบนพี่น้อง ฉะนั้นก็นะครับ อยู่ข้างบนพี่น้อง เขามีการปฏิบัติให้ สินค้าต่างๆนั้นก็ไปลงที่ มีสองที่ที่ลงได้นะครับ รังสิตแล้วก็ข้าม ดอนเมืองหลักสี่ไปก็ไปลงอีกทีนึงก็ สถานีกลางบางซื่อกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมครับ นะครับ นี่กล้องหน้าผมเนี่ยนี่ครับกล้องหน้าครับนี่กล้องหลังครับหลังนี่ครับกล้องหลัง พี่น้องในกล้องหน้าครับ นะครับ เพราะว่า เมื่อรถไฟดีเซลราง ขับผ่านมานะครับ เขาเรียกว่ารถไฟดีเซลรางนั่นเองนะครับ ดีเซลรางก็เป็นเกี่ยวกับน้ำมันดีเซลนั่นแหละพี่น้อง ใช้ระบบน้ำมันดีเซลนะครับ เลยเขาเลยเรียกกันว่า ดีเซลรางนั่นเองพี่น้องหน้ามืดปีเลยพี่น้อง มาถึงนี่ละ เมื่อยมือจังเลยครับผม นะครับ โอ้ยเมื่อยมือ เราอยู่ที่สถานี โรงแรมอัศวินพี่น้องเนี่ยฝั่งนี้ แล้วก็มิราเคิลแกนเป็นเจ้าของเดียวกันนะครับ ฉะนั้นก็ สิ่งของต่างๆก็ให้ไปลงที่ สถานี กลางบางซื่อนั่นเองพี่น้อง สถานีกลางบางซื่อก็ทำหน้าที่แทนคุณหัวลำโพงนะครับ ทำให้หัวลำโพงนั้นเงียบเหงา เศร้าสร้อยตามกาลเวลาพี่น้อง เป็นอนุสรณ์สถานไปแล้วนะครับ เพราะว่า สถานีกลางบางซื่อก็เป็นศูนย์กลางไปเรียบร้อยพี่น้อง อิลีนะครับ ตัวนี้นะครับนี่ แล้วก็ สถานีดอนเมืองแล้วก็สถานี รถไฟฟ้าไม่ใช่สถานีรถไฟดีเซลรางหลักสี่ ในยามค่ำคืนก็จะเงียบกริบเลยพี่น้องนะครับ ทำไมเขายกระดับขึ้นไปเผื่อมีรถไฟมานะครับ มันอาจจะมีการติดขัดการจราจรติดขัดเขาเลยยกระดับขึ้นไปวิ่งข้างบนนะครับ แง่ เพื่อความ สะดวก ทำให้ไม่ต้อง รถยนต์ที่วิ่งผ่านมาแถวนี้ไม่ต้องติดไฟแดงเขาเลยต้องแบบว่า ให้รถไฟวิ่งข้างบนเวลานานๆรถ นะครับ นานๆครับจะมีรถ เรียกว่า รถไฟน้ำมันมาครับเขาก็จะวิ่งตอนกลางคืนนะครับผลกลางวันน่าจะไม่มีนะครับ โอกาสที่ว่ารถขนสินค้าจะไม่ค่อยมานะครับ ส่วนมากนะเขาจะวิ่งกลางคืนนะครับ ก็ทำให้ตรงนี้การจราจรที่ว่าเราจะติดไฟแดงรถไฟไม่ต้องนะครับเพราะว่ารถไฟดีเซลรางนั้นยกระดับขึ้นไปวิ่ง อยู่บนข้างบนนะครับ พูดง่ายรถไฟวิ่งบนโทเวย์ไปซะแล้วพี่น้อง ยกระดับขึ้นไปวิ่งข้างบน สบายพี่น้อง รถก็ไม่ต้องติด ไฟแดงอยู่ตรงสถานีหลักสี่แล้วก็ สถานีดอนเมืองนั่นเองพี่น้องนะครับ โอ้เราถือมาเกือบจะ8 นาทีพี่น้องเมื่อยมือพี่น้องนะเมื่อยมือมากพี่น้องแวะเซเว่นก่อนครับผม นะครับ ขอจบ คลิปไว้ตรงที่เซเว่นก็พอพี่น้อง นะครับ เรามาสรุปกันดีกว่าครับว่าโอ้แบตจะหมดพี่น้องแบตจะหมดนะครับ ขอสรุปไว้เท่านี้ก่อนนะครับ แบตจะหมดแล้วพี่น้องแบตจะหมดแล้วพี่น้องโอ้โห ชาร์จแบตก่อนชาร์จแบตก่อนไม่ชาร์จไม่ได้พี่น้อง โอ้โหพี่น้องพี่น้องโอ้โห โอ้โห ก็ตอนนี้ ก็แวะเซเว่นก่อนนะครับในยามค่ำคืน ก็สรุปแล้วรถไฟ ดีเซลราง ขนส่งผู้โดยสารเวลาผ่านดอนเมืองแล้วก็ ผ่านหลักสี่ก็จะยกระดับขึ้นไป วิ่งบนข้างบนนะครับส่วนข้างล่างเอาไว้รถ ขนส่งน้ำมันนั่นเองพี่น้องนะครับ นานๆรถน้ำมันก็จะมาทีหนึ่งครับผม ก็ สะดวกสบายรถยนต์ที่จะผ่านตรงสถานีดอนเมืองก็ไม่ต้องติดไฟแดงนะครับขอบคุณครับ ผู้โดยสารก็วิ่งข้างบนนั่นเองพี่น้อง นะครับขอบคุณครับ